สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้มีรถใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้เป็น Honda CRV สองจุดสี่ EL โฟร์ Wheel นะครับเป็น Gen สี่นะฮะรถปี สองพันสิบสาม นะฮะนะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันโลนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใส รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บงานใดๆเลยพี่นะฮะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะฮะ คันนี้สนนราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะตีสัก เจ็ดพัน นะฮะเจ็ดสิบแปด อ่าเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะฮะใครสนใจนะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะคือรถยังไม่สปาทำความสะอาดเก็บงานเนี่ยนะพี่มาเห็นพร้อมกันเลยพี่จะได้เห็นก่อนก่อนที่จะเก็บงานเนาะเพราะว่าถ้าสปาทำความสะอาดเนี่ยยังไงมันก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะอันนี้เรามาให้ดูรีวิวก่อนเลยว่าเบื้องต้นเนี่ยรถมันเป็นอย่างนี้นะถ้าสปาทำความสะอาดเนี่ยมันสวยกว่านี้แน่นอนนะครับอ่ะนะฮะก่อนรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะอ่าอย่างที่ทราบนะโฉมนี้นะฮะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟลูกแก้วนะฮะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เสร็จสรรพนะฮะพร้อมกับไฟ daytime นะฮะแล้วก็โคมไฟเนี่ยรมดำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยด้วยนะฮะโคมไฟเนี่ยเดี๋ยวรถมันยังไม่ได้สปายังไม่ได้ขัดนะพี่นะเดี๋ยวขัดตัวโคมไฟให้อีกรอบนะฮะรับรองนะมันไม่ สวยใสกว่านี้แน่นอนนะนี่ฮะกระจังหน้าสามเส้นนะฮะโลโก้ตัว H อยู่ตรงกลางเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยโคมไฟยังเป็นโคมไฟแท้เดิมอยู่นะพี่นะของติดรถเลยนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสอย่างนี้เลยนะฮะด้านล่างนะได้ไฟตัดหมอกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะแล้วดูชายกันชนด้านล่างนะพี่นะมันไม่มีต้องไปเก็บงานสีอ่ะมันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีร่องรอยการขูดนะฮะ นี่ฮะ นี่รถยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาเลยนะนะฮะนี่ฮะสวยใสแบบนี้เลยนะ นี่ฝากระโปรงด้านหน้านะฮะริ้วรอยสะเก็ดหินไม่มีนะฮะไม่ต้องไปทำสีนะครับนี่ฮะบางเดิมนะเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะ ไปไปกันต่อนะฮะอันนี้ให้ดูโดยรวมก่อนเนาะนะฮะรถยังไม่ได้สปานะอย่างที่แจ้งไปนะเดี๋ยวทำความสะอาดซักล้างให้นะพี่นะนะครับ นี่ครับ น็อตสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะซีลอ่อนเดิมนิ่มๆกดง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ติ๊กเกอร์ใสนะฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะตัวยางกันน้ำฝนดูดินะฮะ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะ รถปี สองพันสิบสาม นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะ ถือว่าใช้น้อยมากนะพี่นะนะฮะรูพรมรูน็อตเนี่ยกลมสวยทุกรูทุกช่องนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงซ้ายขวานะฮะ ไม่มีขยับนะน็อตกงน็อตแก้มนะครับนี่ฮะ นี่ ออกหมดนะพี่นะคือรถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะฮะเอามารีวิวให้ดูว่ารถมันได้โครงสร้างเดิมสวยๆ body เดิมอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะคาน หม้อน้ำนะฮะ แจ่มๆเลยนะครับ สวยบางเดิมนะฮะ ตัวเครื่องครับตัวเครื่องนะแห้งๆ clean ๆนะฮะฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะฮะไม่มีร่องรอยเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะฮะ ตัวท่อยางต่างๆไม่มีเปื่อยไม่มีปิไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมของของเหลวนะครับตัวสายไฟต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะฮะนี่ฮะหาตัวพรมนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดก็สวยแล้วนะไม่ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะฮะนี่ฮะบางเดิมนะมา ไปกันต่อนะฮะได้เป็นด้านข้างนะด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อให้อยู่แล้วเนาะของเดิมโรงงานนะฮะ ติดรถมาเลยนะฮะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะติดรถนะเป็น two-tone ฮะเป็นเทาปัดเงานะขอบสิบแปดนะฮะดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กแปดใบนะระบบความปลอดภัยนะฮะตั้งตัว traction control กันลื่นไถล นะฮะแล้วก็ตัวกระจายแรงเบรกออกตัวทางลาดชันอะไรเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วนะพี่นะนะครับมาดูกันต่อนะฮะนะ นี่ครับกระจกแท้เดิม รอบคันนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำเนาะนะฮะ ตัวคิ้วโครเมียมนะฮะมีให้ตั้งแต่หน้าเลยยันท้ายนะทั้งล่างทั้งบนนะฮะขอบประตูเสริมความหล่อหรูหรานะก็จะ match กับตัวกาบประตูด้านข้างเนาะเพราะว่าเป็นคิ้วโครเมียมกาบประตูมาให้เสร็จสรรพนะฮะใช้มันได้นะฮะ นี่ครับ ไม่มีดุ้งนะฮะนี่รถเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะพี่นะนะครับรถยังไม่ได้สปาเลยนะกล้ามารีวิวให้ดูนะฮะกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะปรับและปรับไฟฟ้านะมีตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกให้เสร็จสรรพนะฮะนะนี่ครับ แล้วก็มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถครับเออเป็นสีโครเมียมนะฮะเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะฮะ แผงประตูครับผมนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผ่อนอยู่ประมาณหกพันเก้านะตีสักเจ็ดพันนะฮะ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่งวดเลยนะฮะ นี่ฮะผมนี้เขาจะได้ตัวลำโพงมาพร้อมกับตัวลำโพง tweeter นะฮะมาให้ครบเสร็จสรรพแล้วด้วยนะฮะเนี่ยตรง ฐานสวิตช์เนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะนะฮะก็จะ match กับตัวคอนโซลกลางเลยนะครับเนี่ยฮะพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังนะฮะ ไม่ปิไม่แตกเนาะนะครับ เนี่ยตรงชายบันไดนะเขามี scuff plate นะฮะสแตนเลสมาให้อยู่แล้วนะฮะ มีรอยบุบนะพี่นะอันนี้ก็คงไม่ได้เปลี่ยนให้นะฮะนะ ไม่แน่ใจว่าเขาไปโดนหรือว่างอะไรนะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะพี่นะนะฮะเป็นคุมโทนสีเบจมาให้นะฮะ นี่ฮะสภาพตัวรถสวยใสอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้นะฮะสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับโอ้โห มาไปกันต่อนะครับนะด้านข้างครับเลขเครื่องเลขถังฮะ นี่แผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่เนาะสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ประตูนะมีมาให้นะฮะ รอบคันตรงรุ่นนะฮะของ CRV ตรง นะ มาดูกันที่ประตูหลังครับ นะฮะ นี่ฮะ CRV เนี่ยเป็นเป็นรุ่นหนึ่งนะที่ที่เนี่ย มันประตูเขาจะอ้าได้แบบเกือบเก้าสิบอ่ะมันไม่เหมือนอันอื่นเขาจะเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะฮะ เนี่ยผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะสี เปลือกไข่นะฮะ มาให้ครบเสร็จสับนะฮะมีแอร์หลังนี่ดูไม่มีริ้วรอยเลยฮะใช้รถดูแลรักษาดีมากนะนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยไม่ช้ำนะฮะเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาด่วนได้เลยนะฮะนะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะ มาไปกันต่อนะครับนะ นี่ครับ ดิสเบรกก็สี่ล้อแอร์แบ็กแปดใบนะฮะยางเนี่ยเอ่อเป็นดันลอปนะปียี่สิบสองนะฮะปียี่สิบสองแต่ดอกยางหนาๆอย่างนี้เลยนะฮะลึกเกือบนิ้วเลยนะมาดูกันต่อที่ด้านท้ายนะฮะ นี่ครับ นี่ท้ายนะท้ายเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์กับระยะถอยมาสี่จุดเลยนะพี่นะ ไม่โดนแน่นอนเนาะเซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้ ไม่โดนก็เสริมมาด้วยตัวกล้องด้วยนะกล้องอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะ เออ ถ้ามีทั้งกล้องสี่ทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์สี่ตัวนี่ถอยโดนเนี่ยก็นะ เนี่ยชายกันชนท้ายนะฮะไม่มีครูดไม่มีเบียดไม่ได้ต้องไปเก็บงานสีนะฮะมาพร้อมด้วยตัวทับทิมสะท้อนแสงให้สองฝั่งเลยนะฮะโคมไฟท้ายนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะน้ำค้างน้ำฝนไม่เข้าแน่นอนนะทั้งซ้ายและขวานะฮะได้สปอยเลอร์หลังนะไฟเบรกดวงที่สามมาเสร็จสับนะเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin นะฮะหลังคาไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะฮะตัวยางกันน้ำฝนไม่ เปื่อยนะฮะ นี่ครับได้สวยใสบางเดิมเลยนะนี่ฮะตัวอักษรตัว โฟร์ wheel นะฮะ อือนะ โลโก้เฮดอยู่ตรงกลางไล่ฝ้าหลังปัดน้ำฝนหลังมีให้ครบนะครับนะแล้วก็ ปุ่มปลดล็อกนะฮะเปิดฝาท้ายนะฮะเปิดมาดูนะครับนี่ฮะโอ้โหมีถาดท้ายมาให้ครบเสร็จสับด้วยนะฮะตัวเบาะสามารถพับได้นะนะฮะมีถาดท้ายให้นะนี่ฮะตัวเบาะนะสามารถดึงได้จากตรงนี้เนาะก็พับฝั่งนี้นะฮะหรือว่าถ้าจะเป็นตัวนั้นก็พับฝั่งนี้นะฮะเนี่ยไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ นี่เราดู กันรอยท้ายนะฮะ โอ้โหได้ผ้ายางมาเต็มคันด้วยนะนะฮะมาดูที่ยางนี่ยางอะไรนะฮะ ได้เป็น full size นะฮะเป็นลายและขอบเดียวกันกับตัวติดรถเลยนะฮะแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบเสร็จสับนะฮะ สวยบางเดิมนะพี่นะใครสนใจติดต่อสอบถามมาด่วนเลยนะฮะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะ โอ้โหฝาท้ายนะฮะ นี่ฮะสวยบางเดิมจริงนะร่องรอยขีดข่วนน้อยมากไม่มีเลยอ่ะนะฮะดูแลรักษาดีนะฮะ ดูแลรักษาดีนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะพี่นะของสวยๆอย่างนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะ นี่รถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเนี่ยดูดินะฮะยังสภาพสวยกริบอย่างนี้นะครับ ล้อไม่มีครูดไม่มีเบียดไม่เป็นไม่เป็นขี้กากนะครับโอ้โห นี่ รอบคันนะพี่นะคือสปาทำความสะอาดเนี่ยพร้อมใช้จริงๆผมบอกเลยคันนี้นะฮะนี่ฮะพนักเท้าแขนที่วางแก้วน้ำ นะครับแล้วดูหลังคา เหลือแค่สปาทำความสะอาดพี่คันนี้นะฮะ เนี่ย smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่คนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะตัวหนังสือตัวอักษรไม่ซีดไม่จางไม่เลือนนะฮะร่องรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะ นะครับเพจฮะกันรอยชายบันไดนะ สติ๊กเกอร์เติมลมยางครับผมนะสติ๊กเกอร์คำเตือนแอร์แบ็กนะครับ นี่ฮะตัวเบาะไฟฟ้าคนขับนะคู่หน้านะคนขับเนี่ยเขาจะมีตัวดันหลังไฟฟ้าให้เสร็จสรรพด้วยนะฮะ ไม่มีปิไม่มีแตกนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้แค่นั้นเองนะฮะ โอ้โหนะ ฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยอักขระนะครับ มาไปกันต่อนะครับนะ แดชบอร์ดด้านข้างนะ นี่ฮะเป็นลายไม้นะนี่ครับตัว Econ Mode นะตัว Traction Control มีให้ครบแล้วนะฮะนะไฟหน้ายังมีระบบออโต้ให้เลยนะฮะเช่นเดียวกันกับตัวปัดน้ำฝนนะฮะมีระบบออโต้ให้เช่นเดียวกันนะปลอดภัยนะเวลาที่จะใช้นะฮะปลอดภัยสบายกว่านะฮะพวงมาลัยสามก้านนะฮะหุ้มหนังพร้อมกับคาดลายไม้นะล่างบนเลยนะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ นี่มีลอกนิดเดียวนะประมาณนี้แต่ว่าตัวหนังตัวพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม สภาพพร้อมใช้นะฮะสภาพพร้อมใช้จอ touch screen แท้เดิมนะมี navigator นะฮะโอ้โห เป็นไงนะเป็น โฟร์ wheel มี navi พวงมาลัย multifunction มี cruise control มี paddle shift นะที่พวงมาลัยนะให้ดูอย่าง นะทั้งซ้ายและขวานะฮะ ตัว paddle shift นะฮะ แอร์ออโต้นะหัวเกียร์ครับนี่ไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะได้เป็นเกียร์แถวมีโหมดสปอร์ตให้ครบเสร็จสรรพนะฮะด้านล่างไล่เรียงถัดมามี power outlet นะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีฝาปิดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยด้วยนะฮะ เอ่ย โอ้ฝืดนะน่าจะติดนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้นะพี่นะอันนี้นะฮะสปริงนะสปริง แต่ดูเนี่ยไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะฮะ พนักเท้าแขนครับปูนวมหุ้มหนังเป็น soft touch มาให้นะ เก็บของนะฮะมีตัว เอ่อที่จุดบุหรี่นะฮะนี่ฮะ power outlet ให้อีกนะสามารถต่อพวกเอ่อ ยู เอส บี อะไรได้เลยนะครับ นี่มาดูกันที่เลขไมล์นะฮะ นี่เป็นปุ่มสตาร์ทนะนะฮะขออนุญาตนะครับนะ อนุญาตเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน อ่ะนี่ฮะ Navigator นะครับมีให้ครบเสร็จสรรพแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะ auto หรือว่าเอ่อ sync นะอุณหภูมิเดียวกันก็ได้นะฮะปุ่มสตาร์ทอยู่เข่าซ้ายเนาะนะฮะมี paddle shift โอ้โหให้ครบเสร็จสรรพแล้วพี่นะเลขไมล์ปัจจุบันฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลโอ้โหนะ เลขเกือบเกือบ เอ่อเลขเดิมเนาะนะฮะ นี่ครับนี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะนะฮะรอบเครื่องไม่มีตกไม่มีกระตุกนะฮะเครื่องนิ่งๆแอร์เย็นๆเงียบๆเลยนะฮะพร้อมใช้มาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้นะ คันนี้นะครับ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โลนะฮะสนนราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน ปลายๆตีตัวเลขกลมๆก็ เจ็ดพัน นะฮะฟรีดาวน์นะเรทฟรีดาวน์นะฮะใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือน พี่ๆทุกท่านด้วยเนาะเพราะว่า รถเข้าใหม่มาเนี่ยผมรีบอัพคลิปลงให้ในแต่ละวันทันทีเลยเนาะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนอย่างคันนี้จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ